สวัสดีนะครับ ท่านผู้ติดตามทุกท่านเนาะอยู่กับผมสร้างมั่งอีกแล้ว กับเรื่องราวนะครับของเรือเดินสมุทรแล้วก็อุปกรณ์กลไกต่างๆนะครับผมของเรือบรรทุกสินค้านะครับเรือเดินสมุทรนั่นเองเนาะชมรมคนมักของใหญ่ <laughs> สร้างมั่งวันนี้สร้างมั่งเนี่ย จะพามาดูอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาโม้นะครับผมเรื่องระบบระบายความร้อน เครื่องจักรละกันที่อยู่ในเรือเนาะเพราะว่าผมก็เคยพูดไปแล้วล่ะแต่มันก็คร่าวๆนะครับยังไม่เห็นภาพของจริงสักเท่าไหร่เนาะ วันนี้มีโอกาสเนาะผมก็เลยจะมาพูดให้ฟัง นะครับ ก็ส่วนมากแล้วในเรือนะครับเขาจะใช้ระบบระบายความร้อน เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า cooler นะครับเขาเรียกว่า cooler เนาะโดยใช้น้ำจืดน้ำทะเลนี่แหละนะครับผมทำงานผสมประสานกันเนาะโดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้น้ำทะเลนะครับเอามาระบายความร้อนน้ำมันเอามาระบายความร้อนน้ำจืดที่ใช้หล่อเย็นเครื่องจักรนะครับมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะพามารับชมรับฟังกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเนาะให้ด้วยเนาะกับสร้างมากนะครับผม วันนี้นี่เลยที่เห็นนะครับตามภาพเนาะ อ่าเขาเรียกว่าไส้ cooler นะครับระบบแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า cooler ไส้อ่ามาโดยเดี๋ยวผมเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ใหญ่มากนะครับเล็กๆนะครับเป็น cooler เกียร์เกียร์เรืออ่าแก๊สนั่นเองที่ทำการ overhaul เนาะมีโอกาสนะครับได้ชักทรงชักไส้ได้ถอดออกมาให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบไหนเนาะอันนี้เขาก็เรียกว่าอ่าเสื้อนะครับเสื้อ cooler เนาะอันนี้เขาเรียกว่าไส้ cooler นั่นเอง cooler เนี่ยเป็น cooler น้ำมันหล่อเกียร์นะครับน้ำมันเครื่องของเกียร์นั่นแหละหรือน้ำมันเกียร์นั่นเองน้ำมันเกียร์เจ้าตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่นะครับผม เป็นแบบคล้ายๆว่าไฮดรอลิกด้วยเพราะว่าเป็นระบบเขาเรียกว่าคลัตช์เปียกแล้วก็ ช่วยหล่อลื่นนะครับผมชิ้นส่วนต่างๆของเกียร์เนาะทีนี้มันก็จะเกิดความร้อนแหละเวลาเขาใช้งานนะครับเขาก็เลยต้องการที่จะระบายความร้อนมัน เจ้าตัวนี้เลยนะครับใช้น้ำทะเลในการหล่อเย็นเนอร์สิบอกให้ ฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้นะครับผมมันเป็นน้ำมันเนาะฝั่งนี้มันก็จะเป็นน้ำทะเลนะ แล้วทีนี้นะใช้น้ำทะเลเนี่ยในการหล่อเย็นนะครับอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆมันก็มีความเสี่ยงเยอะแยะมากมายเนาะทั้ง สิ่งสกปรกต่างๆสิ่งปนเปื้อนที่มากับน้ำทะเลนะครับเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันไม่สะอาดอยู่แล้วแล้วก็การกัดกร่อนต่างๆเนี่ย ทางวิศวกรนะครับเขาก็ออกแบบมาว่าใช้ ชิ้นส่วนโลหะที่ทนต่อการกัดกร่อนนะครับผมมาใช้ งานกับอุปกรณ์ระบายความร้อนในเรือนะครับนี่เลยอันนี้ก็เป็นทองเหลืองทองแดง <laughs> พวกทองเหลืองทองแดงเนี่ยมันก็ทนต่อการกัดกร่อนนะครับการไม่เกิดเป็นสนิมว่าง่ายๆไอ้จากอย่างฝาครอบนี่ครับเป็นฝาครอบของ cooler เนาะเนี่ยที่ผมถอดออกมานะครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมปิดไว้ อันนี้หัวนะครับผมเจ้าเจ้านี้เจ้าตัวนี้อ๋อเจ้าตัวนี้อยู่หัวนะครับอยู่หัวเจ้าตัวนี้อยู่ท้ายนะครับเป็นระบบแบบไหลวนนั่นเองคือไม่ใช่ไหลวนเขาเรียกว่าไหลกลับนะครับมันไหล เข้ามาในรูนี้สมมติมันเข้ารูนี้ใช่ไหมมันก็ย้อนกลับมาทางรูนี้นะครับเป็นระบบไหลกลับเนาะเมื่อทำการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกันเสร็จแล้วเนี่ยฮะสิ่งสกปรกที่ผมอยากจะให้ดู วันนี้อุบไว้นะครับเนี่ยโอ้โหตันปึ๊กเลยเนี่ย อันนี้เป็นขี้เลนนะครับเป็นขี้เลนเป็นซากสิ่งมีชีวิตพวกพืชพวกสัตว์นะครับผมที่อยู่ในทะเลนั่นเองอันนี้เจ้า cooler ลูกนี้มันตันนะครับทางเข้าแต่หลอดหลอดข้างในนี้ซึ่งเป็นหลอดทางเดินน้ำทะเลเนี่ยมันไม่ตันนะครับฮอตแฮตร้อยแรงม้าเนี่ยเขาก็ทำการแช่ในน้ำยานะครับผมเคมีเนาะแล้วก็ทำการแยงไส้แยงหลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เจ้าตัวนี้ทำความสะอาดแล้ว เจ้าตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะว่าผมอุบไว้อุบไว้ให้อ่า เอฟ ซี นะครับได้ดูได้ชมกันว่าน้ำทะเลเนี่ยเนี่ยดูสิมันสกปรกขนาดไหนนะครับผมปกติแล้วอุปกรณ์ระบายความร้อนหรือชิ้นส่วนที่เราเรียกว่า cooler นะครับเขาจะทำการทำความสะอาดนะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งเป็นหน้าที่ของใครเป็นหน้าที่ของคนประจำเรือนั่นเองเป็นคนเรือเนาะที่เขาใช้สอยเครื่องจักรต่างๆนั่นแหละเขาก็จะทำการเปิดฝายัง มายงมาแยงนะครับแต่เขาจะไม่ไม่ชักไส้นะ เวลาถึงมืออย่างมือช่างเนี่ยอย่างพวกผมเป็นช่างใช่ไหมพวกผมก็จะทำการชักไส้นะครับมาเปลี่ยนอะไรนอกจากทำความสะอาดแล้วก็จะเปลี่ยนพวกซีลพวก O-ring นะครับพวกนี่นี่ O-ring นะครับมันกรอบแล้วพวกปะเก็นต่างๆนะครับพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยฮะที่ผมจะถอดเปลี่ยนให้กับทางเรือนะครับซึ่ง ทางเรือเนี่ย ขณะอยู่กลางทะเลเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซ่อมทำได้นะครับ เวลาเรือเข้าอู่หรือเรือถึงกับกำหนดซ่อมทำแล้วเนี่ยเขาก็มาช่างเฮ็ดให้แน่ <laughs> ข่อยจ้างเจ้าว่าสันเอ อ่ะนี่คือปั๊มปั๊มเกียร์ของเจ้าตัว เกียร์หัวเครื่องนั่นเองหรือเกียร์ขับ shaft gen นะครับผมเจ้าตัวนี้ปั๊มตัวนี้มีหน้าที่สร้างแรงดันให้กับน้ำมันเนาะเพื่อไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเกียร์ปั๊มเพราะว่ามันเป็นเฟืองเป็นเฟืองใช่ไหมเฟืองสองตัวขบกันนะครับผมทำให้เกิดแรงดันขึ้นแล้วก็ปั๊มเจ้าตัวนี้เนี่ยสร้างแรงดันเพื่อจะไปกดลูกสูบ ของ คลัตช์นั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำให้คลัตช์จากหรือคลัตช์จับนะปกติคลัตช์เนี่ยมันจะจากด้วยแรงสปริงใช่ไหมส่วนคลัตช์จับหรือเขาจะทำงานเนี่ยมันก็จะดันให้แผ่นคลัตช์กับแผ่นดิสเนี่ยสนิทกันครับเจ้าตัวนี้ใช้ระบบคลัตช์น้ำมันนั่นเอง อ่ะมาเรื่อยๆวันนี้วันนี้อยู่ที่ shop นะครับอยู่ที่ shop เขาเลิกงานกันหมดแล้วตอนเย็น <laughs> อันนี้ก็ค่ำประมาณหนึ่งทุ่มแล้วล่ะสร้างมั่งก็เลยมา อ่ามาโม้ให้ฟังนะเดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้ ชิ้นส่วนของเกียร์นะครับที่เรียกว่า shaft gen นะครับผมก็รื้อกระจุยกระจายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขนกลับมาที่ shop นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา หมีคอมมานโดนะครับผมน้องสายของกระผมเองเขาก็จะทำการ ถอดหน้าแปลนเจ้าตัวนี้ออกนะครับจากเพลา เพราะมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรเจ้าหน้าแปลนตัวนี้แต่สิ่งที่เราจะถอดออกมา หลังจากที่ถอดหน้าแปลนแล้วคือเจ้าตัวนี้ครับผมเจ้าตัวนี้หน้าแปลนนี้ อ่าหน้าแปลนตัวนี้นะครับผม มันจะมีซีลอยู่หนึ่งตัว การที่จะถอดเปลี่ยนซีลเจ้าตัวนี้เราต้องถอดหน้าแปลนเจ้าตัวนี้เนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะถอดเพราะว่า แรงของเครื่องยนต์เนี่ยมันมีถึง สองพัน แรงม้าเนาะโดยประมาณ แหมมันก็ต้องทนแรงขับแรงบิดแหละมันไม่ได้หลุดออกง่ายๆนะครับผมต้องใช้เทคนิคพิเศษ ความร้อนความเย็นนะครับต้องทำขาเขืออะไรต่างๆนะครับคอยดูดคอยอัดเนาะใช้ไฮดรอลิกนะครับผมอัดออกเดี๋ยวช่างหมีคอมมานโดพรุ่งนี้เขาจะทำการดูดเจ้าตัวนี้ออกนะครับผมเพื่อเปลี่ยนซีลตัวนี้เขาเรียกว่าค่าช้างงาไปง่ายๆแค่ซีลตัวเดียวนะครับผมไม่กี่ร้อยเนาะ แต่ต้องยกเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับผมมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรค่าช่างค่าวัสดุต่างๆมันก็ เป็นค่าใช้จ่ายหลายตังค์หลายบาท <laughs> ประมาณนั้นแหละอ่ะอันนี้พูดถึงเรื่องของการซ่อมบำรุงเนาะ แล้ว เอฟ ซี นะครับผมหลายๆท่านผมคิดว่าอาจจะ สงสัยนะครับว่าในเรือเนี่ยมันมีหม้อน้ำไหม <laughs> เหมือนในรถยนต์ไหมมีครับผมมีเหมือนกันมีเหมือนกับในรถยนต์นั่นแหละแต่มันจะแตกต่างกันยังไง ผมจะพามาดูนะครับเนื่องจากตอนนี้ผมอยู่ที่ shop นะครับที่ shop เนาะแล้วก็เป็นที่พักแล้วก็เป็นออฟฟิศในตัวด้วยนะครับ <laughs> ชั้นชั้นล่างเนี่ยเป็น shop นะครับเนี่ยฮะดูเวิร์กช็อปคร่าวๆของ ของทีมงานนะครับผมทีมงานพวกผมเองทีมงาน ksn นะครับแล้วก็ชั้นลอยชั้นลอยคือเจ้าตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเป็นออฟฟิศนะครับส่วนชั้นสองแล้วก็ชั้นสามเป็นที่พักของพนักงาน <laughs> ของพนักงานอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหม้อน้ำที่ใช้งานในเรือนะครับว่ามันมีหน้าตายังไงเก็บไว้อยู่นู้นนู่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 นนะครับไอเปิดไฟสี อ่า เขาเรียกอะไร <laughs> อยู่นั่นแหละอยู่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เดินมาถึงหลังบ้านแล้วนี่ครับหม้อน้ำ หม้อน้ำที่ใช้ในเรือเนี่ยครับไอ้เจ้าจุกที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าฝาเติมนะครับมันเป็นเกลียวเป็นฝาธรรมดาสามารถเปิดแล้วก็เติมน้ำจืดลงไปนะ เติมน้ำจืดลงไปไอ้เจ้าตัวนี้เป็นน้ำจืดเข้านะครับคือน้ำที่ออกจากเครื่องยนต์ก็จะเข้ามาตรงนี้ ส่วนตัวนู้นตัวนู้นเขาเรียกว่าทางออกของน้ำจืดนั่นก็คือน้ำที่ผ่านการระบายความร้อนแล้ว ที่จะไหลเข้าเครื่องยนต์เพื่อที่จะไประบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ หม้อน้ำเนี่ยมันจะอยู่ในเครื่องยนต์ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับผมทั้งเครื่องปั่นไฟแล้วก็เครื่องจักรใหญ่เนาะเพราะเรือบางลำเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องจักรใหญ่ ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากตามขนาดของเรือนั่นแหละอ่ะมันทำงานยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดู ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้น้ำทะเลนะครับน้ำทะเลเข้าอันนี้น้ำทะเลออกซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่าไหลกลับมันเข้าฝั่งนี้มันก็ออกฝั่งนี้นะครับผมซึ่งกลับมาฝั่งเดียวกับทางเข้านั่นเองเจ้าตัวข้างในนี้มีอะไรข้างในนี้มีอะไรข้างในนี้มีไส้ cooler นะครับเหมือนกับที่ผมให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปมันเหมือนกันเลย เป็นไส้ทองเหลืองนะครับผมหน้าเป็นทองแดงอะไรประมาณนั้นแหละเป็นหลอดข้างในนี้ก็จะมีน้ำนะครับฝั่งนี้จะมีน้ำส่วนไส้ก็จะเป็นไส้น้ำทะเลไว้ระบายความร้อนเนาะ ส่วนชิ้นส่วนนี้ที่เห็นใกล้ๆนี้มันชำรุดแล้วล่ะใช้การไม่ได้นะเขาเรียกว่า air cooler air cooler เนี่ยเขาไว้ทำไมนะครับไว้ air cooler เนี่ย มันมีประโยชน์นะครับอยู่สองอย่างก็คือช่วย ระบายความร้อนของอากาศนะครับที่จะเข้าไปในท่อร่วมไอดีหรืออุ่นอากาศที่จะเข้าไปในท่อร่วมไอดีมันทั้ง heat ทั้ง cool <laughs> เป็นได้ทั้งให้ความร้อนแล้วก็ ทำให้เกิดอากาศมันเย็นนั่นเองสำหรับมันก็แล้วแต่เนาะว่าเครื่องยนต์นั้นถูกสร้างมาเป็นลักษณะแบบไหนอะไรยังไงแล้วแต่ วิศวกรนะครับเขาจะออกแบบมานั่นเองนะอันนี้เรามันก็เป็นเครื่องเรื่องที่ซับซ้อนเนาะระดับวิศวะนู่นแหละ ถ้าเขาระบายความร้อนเอ่อ ช่วยทำให้อากาศที่จะเข้าไปในท่อร่วมไอดีเนี่ยมันเย็นเขาจะใช้อะไรเขาจะใช้น้ำทะเลนะครับนี่ครับเป็นไส้เป็นหลอดนี่ฮะข้างในนี้เป็นน้ำทะเลผ่านนะไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นน้ำทะเลไหลกลับเหมือนกันมันเข้าฝั่งนี้มันก็จะออกมาจากฝั่งนี้นะครับส่วนตัวนี้กับตัวนี้ที่ที่เหลือเนี่ยสองอันเนี่ยมันจะเป็นฝาแร่ที่เขาเรียกว่าแร่กันกร่อนนั่นเองแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยหลอดมันทะลุหลอดมันชำรุดเสียหายมันรั่วนะครับผมเกินที่จะ อ่าเขาเรียกว่าซ่อมแล้วล่ะ มันซ่อมไม่ไหวซ่อมไม่ได้ซ่อมไปก็ใช้งานไม่คุ้มค่าเขาก็เลยถอดทิ้งนะครับผมเปลี่ยนใหม่ก็เลยเก็บมาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าว่างๆสักวันหนึ่งสร้างมั่งก็จะได้อัดคลิปให้ท่านผู้ติดตามได้ฟังกัน นะฮะหน้าตามันมันก็ถ้าเป็นการ ลดอุณหภูมิของอากาศที่จะเข้าในท่อร่วมไอดีมันก็ทำงานคล้ายๆในรถยนต์ที่เรียกว่าอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองนะฮะ ครีบพวกนี้นะครับครีบพวกนี้เนี่ยเป็นครีบที่อากาศไหลผ่านนะครับผมซึ่งน้ำทะเลเนี่ยเราทราบดีอยู่เนาะมันมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำนะครับหรือเย็นนั่นเองเมื่อไหลผ่านหลอดมันก็ทำให้หลอดเย็นแล้วก็อากาศมันก็จะไหลผ่านนี่ครับผมเจ้าตัวนี้ตามกำลังอัดของเทอร์โบแล้วก็แรงดูดของหัวของลูกสูบนั่นเองนะครับเมื่อมันไหลผ่านเสร็จแล้วมันก็จะทำให้ตัวเองเย็น หรือเครื่องยนต์บางแบบบางยี่ห้อนะครับเขาก็จะไม่ได้ใช้น้ำทะเลวิ่งเนาะเขาก็จะใช้น้ำร้อนนะครับวิ่งผ่าน เพื่อทำให้อากาศที่จะเข้าไปในท่อร่วมไอดีมันเกิดอุณหภูมิสูงนะครับผมง่ายต่อการจุดระเบิดหรือเพื่อเหตุผลต่างๆนะครับผมของระบบกลไกต่างๆของเครื่องยนต์เนาะอันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ ไหนๆก็มีโอกาสนะครับผมมีเวลาเวลานะครับก็เลยเอามาฝากกันเนาะเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า Air Cooler เด้อสิบอกให้ หรือเป็น Air Heater ก็ได้ <laughs> มันทำงานได้ทั้งสองอย่างนะครับแล้วแต่เราต้องแล้วแต่ความต้องการของผู้ใช้งานหรือวิศวกรนั่นเองว่าเขาจะ กำหนด มาให้เรานะครับผม ทีนี้ก็วกกลับมาในเรื่องของระบบตัดต่อกำลังระบบตัดต่อกำลังเนี่ยแน่นอนเขาใช้คลัตช์เนาะ อ่าง่ายๆบ้านเราแล้วกันเขาเรียกว่าคลัตช์คลัตช์เนี่ยมีสองอย่างคลัตช์เปียกกับคลัตช์แห้งอ่า คลัตช์แห้งกับคลัตช์เปียกมันก็มีอยู่ในรถยนต์อ่าคลัตช์เปียกเนี่ยอยู่ในรถยนต์รถรถใช้งานทั่วไปเขาจะเรียกว่าเกียร์ออโต้ อ่านี่เป็นคลัตช์เปียกเนาะมันจะอยู่ในเกียร์ออโต้ส่วนคลัตช์แห้งก็อยู่ในคลัตช์ อ่าฟันหวีคลัตช์อะไรต่างๆนะครับผมสำหรับเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดาส่วนในเรือนั้นมันก็มีทั้งคลัตช์เปียกคลัตช์แห้งนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะพามาดูนี่เลยเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าคลัตช์เปียกนั่นเองมันจะมีอุปกรณ์ หลายๆอย่างนะครับผมเน้นๆเลยนี่แผ่นดิสกับแผ่นคลัตช์เขาจะอยู่สลับกันนะครับส่วนเจ้าตัวนี้อยู่ด้านบนเนาะอันนี้มันเป็นแผ่นดิสนะครับผมจะจับกับเฟืองอีกตัวหนึ่งนะอันนี้เฟืองจักรเขาอยู่อยู่ด้านนอกเนาะนี่เขาอยู่อยู่ด้านนอกเห็นไหมฮะฟันฟันเฟืองเขาเขาอยู่ด้านนอกแล้วก็มันก็สลับมาอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแผ่นดิสไอแผ่นคลัตช์อ่านี่อันนี้เขาเรียกว่าคลัตช์นะครับผมคลัตช์แผ่นคลัตช์นะครับผมเฟืองเขาอยู่อยู่ด้านในเห็นไหมเอ่ยเนี่ยฮะเขาจะหมุนเป็นอิสระต่อกันนะครับเจ้าตัวนี้เขาจะแผ่นดิสแผ่นคลัตช์แผ่นดิสแผ่นคลัตช์สลับกันไปสลับกันมานะฮะเห็นไหมแผ่นดิสอยู่ข้างบนแผ่นคลัตช์ลงมาข้างล่างแล้วก็ข้างล่างลงมาอีกก็จะเป็นแผ่นดิสแล้วก็จะลงมาอีกเป็นแผ่นคลัตช์แล้วก็ลงมาอีกเป็นแผ่นดิสเห็นไหมฮะเจ้าตัวนี้ <laughs> อ่ามันก็ไม่ใช่ระบบที่ซับซ้อนเนาะแต่ก็ต้องทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คโดยช่างผู้ที่ชำนาญการมันก็จะเป็นอิสระต่อกันนะครับทั้งสองชิ้นอ่าทั้งสองชิ้น <laughs> ขอไปแล้วมันก็จะมีแรงดันจากปั๊มที่ผมเคยพูดไว้ในต้นคลิปเนาะเป็นปั๊ม ในน้ำมันเกียร์นั่นแหละ แล้วก็จะมีชุดลูกสูบนะครับผมเมื่อมีคำสั่งมานะครับชุดลูกสูบก็จะทำการกด กดเจ้าตัวนี้นะครับผมให้มันแนบสนิทกันระหว่างแผ่นดิสกับแผ่นคลัตช์ปุ๊บเมื่อกดแนบสนิทกันปุ๊บมันก็จะเกิดแรงฝืดแรงฝืดทีนี้ก็มันก็จะหมุนทำงานตามกันไปเรื่อยๆนะครับด้วยกันเลย ประมาณนั้นแหละนี่คือคลัตช์เปียกนะครับคลัตช์เปียก เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ทำให้เห็นเนาะคลัตช์แห้งแบบระบบตีนผีซึ่งเป็นระบบโบราณมากๆนะ ก็ วันนี้มีให้ดูแค่นี้แหละ หลายๆท่านอาจจะตั้งตารอตั้งตาคอยนะครับว่าที่ผมค้างไว้เนาะเรือ ไม่มีเกียร์ ไม่ใช่ ไม่ใช้เครื่องจักรระบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรกับจักรอ่าแล้วก็ไม่ได้ใช้ระบบหางเสือที่เรียกว่าอาซิมุตมันจะถอยหลังยังไงอันนี้ผมก็แปะโป้งไว้อีกนั่นแหละเพราะว่าเรือมันยังไม่ขึ้นอู่ผมก็รอเรือขึ้นอู่นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปถ่ายในท้องลงท้องเรือแล้วก็ลงไปห้องเครื่องแล้วก็จะชี้โบชี้เบ้ให้ฟังนะครับโมสะบั้นหันแหลกอันนั้นก็แปะโป้งไว้ก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นของเรือแก๊สนะครับผมอะไรชิ้นส่วนต่างๆที่เอามาโอเวอร์ฮอนเอามาตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับผมในเวิร์กช็อปของ อ่า เค เอส เอ็น Marine Service นั่นเองเอ่ยชื่อบริษัทของผมได้นะครับเพราะว่าผม ขออนุญาตบอสแล้วบอสบอกว่าอ่ะจะเอ่ยชื่อบริษัทก็เอ่ยไปนะครับผมส่วนชื่อเล่นชื่อเล่นเนี่ยของทีมงานพวกผมก็คือ ก็อดซิลล่าน้อย <laughs> หรือกศนนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนาะ เค เอส เอ็น ใช่ไหมเราก็แทนที่ด้วยตัวหนังสือภาษาไทยก็กศน กศน เป็นชื่อที่ผมเรียกเลขเล่นๆกันนะครับผมถ้าเอา แล้วก็อันนี้เป็นแค่ตัวย่อเนาะถ้าเป็นตัวเต็มมันก็จะเป็นว่าก็อดซิลล่าน้อยนะครับผมทีมงานพวกผมก็ ทำงานด้วยความระมัดระวังเนาะงานอุตสาหกรรมเรือเนี่ยเขาเรียกมันจัดอยู่ในประเภทที่เรียกว่าอุตสาหกรรมหนัก มันมีอันตรายเยอะแยะมากมายทุกซอกทุกมุมแม้กระทั่งเรือเข้าอู่นะครับการยกของชิ้นส่วนแต่ แต่ละอย่างนะครับการลำเลียงวัสดุอุปกรณ์เนาะอะไรนะครับในการขึ้นลงเรือเนี่ยโอ้มันหนักเนาะมันใหญ่แล้วก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเหมือนกับอาชีพอื่นๆนั่นแหละนะครับผม <laughs> อาชีพอื่นๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังยังไงก็ safety ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับชีวิตแขนขาหรืออวัยวะต่างๆของเรามันมีความสำคัญมันมีค่า ต่อตัวเรานะครับก็ ยังไงก็ safety ไว้ก่อนเนาะอ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก็แล้วกัน สำหรับสร้างมั่งเองก็จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ กินข้าวแลงแล้วก็จะพักผ่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะต้อง รีบไปทำการทำงานอีกคือเก่านะครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม